บทที่7ถึง11รอบที่1พุทธานุสติอิติปิโสภะควาระหังสัมมาสัมุทโธวิคตารณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูนโนสโลหูนิสธรรมมาซาลาหิสธาติวะมนุสสานอุโตภะควาติธรรมานุสติสวาคาโตภะควาตาธมโมสันทิทิโกอกาลิโกอหิปัสิกโกอวะเนโกปัจจตังเวทิตตพรมยุหิติสังฆานุสติสุวัติปันโนภะควาโตซาวาังโฆชุปฏิปันโนภะควาโตสาวาังโฆยาปิปันโนภะควาโตสาวาังโฆ สามีจีบดิบันโนพระวรวควาโตเศร้าวะสร้างโคยที่ทางสไตลุริสัยคาน,นี้อาถบุริสสาุคลาเอาปะควาโตเศราสร้สางโอาหุเนยโยบาหุเนโยทขีเนยโยอ,อันชลีกลา,ลลาออนิโยอนุตังปุญญเขตตังโลกัซาตีบทที่สิจ,จินนามณีปีอย่างมันตัง จินนามณีปียังมันตังเชสังทาขังโกนางอุปสรรตินติสีเนหังมาตาปิดตาวะโอระหังปับโพตันจ่ามหาราชาตวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุปโปเศธิรินจิเทโวเยสกโกปัดชังทะสมิงกินีวาทตาปียังกันตังสาลีปุตโตพระวันตุเมสิทธิลาพังชนะนะเยมณีจินนาปียังจน,นทะทะทะานางสัพเพชนาพระหูชนาปียังมะมะ โอที่10เอกสักกตวาสักกตวาพุทธรัตนาโอสสะเทาอุตมังวราหิตังเทวามนุษย์สร้างพุทธเตชนะโสธินานสุตัฏฐาวาสัพเพทุกข้าวอุปสมณ์ตุเตสักกตะวาธรรมรัตน์นาอุสสะอุตมังวรางเหตตีลาอุปสมณังธรรมเตชนะโสธินานสุปัฏฐาวาสัพเพพยาอุปสมณ์ตุเตสักกตะวาสังฆรัตน์นาอุสสะอุตมังวรางอาหุเนยังปะหุเนยังสร้างเตชนะโสธินานสุปัฏฐาวาสัพเพโรคาอุปสมณ์ตุเต บทดที่7ถึง11รอบที่2อีติปิโซภควารและฮังสัมมาสามทโธวิชาจารณาสัมปันโนสุขัโตโรกาวิทูอโนตโรกุลิสาธรรม มาซาลาทิสธาเทวะมนุษย์ซาณมุโดภควาติสวะคาโตภควาตาธมโมสันทิติโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอวานิโกปจัตตังเวคิตาโพวินยูติสุปฏิปันโนภควาโตเศร้าวะเังโฆลชุปฏิปันโนภควาโตเศร้าวะเังโฆยะปฏิปันโนภควาโตเศร้าวะเังโฆสเศรามีจิปฏิปันโนภควาโตเศร้าวะเังโฆยะทิทางสตาริปุริสัยุคานิอัฐาผูริสับุคคะเอสับภควาโตสศร้าวะเังโคอาหุเนโยปาหุเนยทะคิเนโยอัญชลีกันลาดิโยอนุตตรังคูญนเขตังโลกัสสาติ บทที่เถึง11บอ็ดรอบที่สามเออขอโทษครับบทที่ส0รอบที่สองจินนามณีปียังมันตังจินนามณีปียางมันตังยะสังทานสังโกนางอุปสันติสินนหังมาตาปิดตาวะโอระหังปรับโคตันจักมหาราชาตะวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุปโปใสเศธิกินจิเทโวเยสักโกป,ปัจชาม ทัสมิงกินเนวาทตาปิยังกันตังสาลีปุตโตพะวันตูเมสจิธิราพังชนานะเอมณีจินดาปิยังจกักท่านางสัพเทชนาวะอุชนาปิยังมะมะบทที่สิบเอ็ดกตาวารอบที่สองถากตะวาพุทธรัตนาสเาอุตมะวาระเหตตา เทวมนุษย์สานพุทธเตชนะโสธินานัตสุตุปัทวาสัพเพทุกข่าวูมัสเมนตุเตสักตะวาธรรมรัตนาโอสะท่อุตมังวรังปะหิราหูปัสัมมานังธรรมเตชนะโสธินานัตสตุปัทวาสัพเพพะยาอุปัสเมนตุเตสักตะวาสร้างครัต์ศนาโอสะท่อุตมังวรังหูเนยังปะหุเนยังธรรมเตชนะโสธินานัตสตุปัทวาสัพเพโรคาวูบัสเมนตุเต บทที่7จถึงสิบเอ็ดรอบที่สามอิติปิโสภัควาระหังสัมมาสัมพุโทโธวิคาจารณสัมปันโนสุขะโตโลกะวิทูอันตัโรวิสัชธามาซาทิสัทาเทวมนุสซานางพุทโธภพควาติ สว้ฆาโตภควัตาโมสันทิติโกากาลิโกเอหิบัสิโกอุปนโกปัจจตามวทิตโภวิหติสุปฏิปันโนภวัโตศ้าวสร้างโคชุปฏิปันโนภวัโต้าวะสร้างโคยปฏิปันโนภะวัโตเศราสร้างโคสามีิปฏิปันโนภวัโตเศร้าวะสร้างโคลย่จาริปุริสายุคานียถาปุริสาปุคาระเอสาภวโตศ้าวสร้างโคอาหุเนโยปะหุเนโยทักิเนโยอัญชลีกัลนิยอนุตรงหเนีเขตังโลกัสสติจินนามณีปียังััังงตะสสสาโนปิ ิเนหังมาตาปิดตาวะโหหะรังสับโพตันจะมหาราชาตะวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุปโปเทเสทีกินจิเทโวเยสกโกปัดชังทิสท,ทัสมิงกินเนวาฮัตาปิยังกันตาสารีปุตโตภาวันตุเมสิธิลาพังชนาน,นเยยมณีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชนะผูชนะปิยังมากๆ สกัตวาพุทธรัตนาอุสสะเอุตมังวรังอิตังเทวมนุษย์สานางพุทธเตชินะโสธินานัตสุปัฏวาะสัพเพทุกขาวุปัสเบนเตสกัตวาธรรมะตนาอุสสะเอุตมังวรังปะฏิราปุสสมานางธรรมเตชินะโสธินานัตสุปัฏวาะสัพเพพยาปุสเบนตุเตสกัตวาสังฆรัตนาอุสสะเอุตมังวรังอาหุเนยังปะหุเนยังสังฆเตชินะโสธินานัตสุปัฏวาะสัพเพโรคาวูปัสเบนตุเต บทที่สิบสองค่ะถาชินนบัญชรชยาสนาการตาพุทธาเชตวามาลังสวาหานางสักตุสัจจาสภังยะสร้างเอปิวิงสุนสา,นาราสภาตันหังกะราคะโยพุทธาอัตาวิสตินายกา,ส,าสัพเทปฏิทิตาไมหังมัทธเตเต,ตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุโทโธธรรมโมทวิโรจนีสังโฆโฏิดิโตไมหังอุเลสาาัพพาคุณากาาโลหัดเทยเมอนุรุโตสาริปุตโธจะทักขิเนีนทันโยปิฏฐาคัสมิงโมคาราโนจวามะเกทักขิเนีสวเนีไมหังอาสุกอนันทราหูโลกัสโปจาหานาโมอุพาสุหามะโสตะเก เกสโตปิติภาคัสมิงสุริโยพะพังกะโลนิสินโนสีสัมปันโนมุนิโสพิตโตมุนิปุงเขาวโวกุูมาก็สโปโตรเทโลไม่เห็นสีจีแต่ว,ว่าะโกโสไมัหางวัทนเนิจังปฏิฐาสีคุนากะโล ปุณโนอังคุลิมาโลจักรบาลีนันเทศิวรีเทระบันจายมีชาตานารเตติลกามามะเสสาสีติมาเทราวิชิตาชินะสาวกาเอเตสรีติมหาเถราชิตาวันโตชิโนะสาชลันตาสเตเตชนะอังคัมังเค์สันติตารัตนังปุรโตอาสีทักขิณีเมตตาสุตตกังทัศค่างพระโตอาสีวะเมคุลิมาลกังขันทัพโมระบริตันจาอาตารลียะสุตตกังอากาเสชชนังอาสีเสสาปะกาลักันติตาชินานา ชินานานาวรลสังยุตตาสตปากาละลังกตาวาตปิตาทัสสันชาตาทายหิลัสัุปัถวาเศสาวิยันตัวอนันตชินายะสาวัสโตเมสกิเจนะสทาสัมุดาปัสเลชินาปัชรามัชชมหิวหิดันตมหิตะเลสถาปเรนตุมังสะเพเตมาหรือจัสภายเจวามันโตสุโกโตสุลักโขชินานุภาเวตาเวนะชิตุปัถวาสัธถมานุภาเวนะชาลิชิตาลิสังโคสังคาุภาเวนะชิตันรายโยสัธถมานุภาวะบริโตจารามิชินาปันชนีติ บทที่สิบสามพรหุงมหากาพาหุ่งสหัสพิมเมซาหุันตังคีเมฆาลังอุเทนโคลาเซนามาลังทานที่ธรรมวิทินาชิตวามุนินโทตันเตหะสาวพบวันตุเตเชยมังคลานิมาลาติเลกะมาพิชิตาสภารัตน์สิงโคลมปนาละวัตกมาทัตทะให้ขันติจนะวิทินาชิตวามุนินโทตันเตหะสาวพบวันตุเตเชยมังคลานิ นาคิลิงชาว่าัะอติมาตพูตังทวคิสกามัสนีวสุทารุนันตังไม่ตัมุสักาวิินาชิตวามุนินโทเตสสาวันดุเตชงมังคลานิอุกิตะคามิหัตตะสุทังตั้งธาวมดิโยฉนังภูริมาลวันตตทีเสังกาตามโนชิตวามุนิโทเตสาวันเตชมคลานิกัตวานักธรรมุทละลายเาพิญาจรณใจยาตทวานัชนะกายามาเชยเตนะสมาวิินาชิตวามุนิโทเตสาวันเตชงคลานิสัตวานัการรมุวละลายเขาพิจารนาจัยญาติทวารังชนะกายามาเชยเตะสวิทนาชิตวามุนินโทเตสาวันเตชงค ผู้ชาข้างวิภูตัมวิติงปุณใดและเหตุแล้วผู้ชักขีนาขา้า,ามไายันตุเตชามังคลาน,นิเอตับ สุขาทิิพุชเคนะสุทัศถทัังพัมมวิสุทธิสุติมิทิปการพิธาัง,งนานะเฮนาวิกินาชิตวามุนิโนเตสาวันเตเชมังคลานี้เอตาปีพุทธาเชียมังคลา,ากาศถ่ายวจโน,นทินันทินสตรมัติหิตวานาเนากะวิวิธานิสุปันทาวานีวัขังสุขาเดคามยนโรสปปนโยมหากรุนิโกนะหูหิตยสภปานีนางภูรเรตวะปารามีสปา,าบัตโตสัมโพธิมุตตังเอเตนะท่ตาวาชินะหตุเตชมังคลางชยันตโกทิยามูเรศกยานางาธิวั เลวีกเสมุทานาคราบโตโมขติสุนะตังสุมาคลังสุหะตังสุหุติตังสกโนสุุโตจาาที่ธรรมะสุปะนทังกายะกามังวจกมังปะที่นางปะที่นงวโนกามังันที่เตปะที่นาปะที่นานิกะตะวันละลปันเทหิปะทินีเพราะว่าตุสามังคะลังดสัพเพวตาสามุทานุภาวนะสัทาสุธิวันตุเตเพราะว่าุสามังคลังุสัพเพวตาสัพธรมานุภาวนะสัทฐาสุธิวันดุเตเพราะว่ตดสามังคลังุสัพเทวตาสัพสังคานุภาเวนะส บทที่14ปฏิทานะคาถายาเทวตาสันติวิหารว,วาชินีทุเปะเลโพธิะเลตะหิ่งตะห,หิ่งตาธรรมทานีนะทาวันเตโฮชิตาโสถิงกโรนเตหวิหารมันทะเลเทราจามัชานาวกาจะทิเโาโสรา,ามิกาทานปัตติอุปปาสากาคามาจะเทสานิขามาจะอิสราสัป,ปานะภูตาสุกิตาพระวันตุเตชาลาภูชาเยปิจะอันทักสัมภาวาสังเสถชาตาอัฐโวปปปาติกา นิยานิกังรรมวรังปติจเตสเพปีทุกขัสะกระโนตุสังขยังทาตูจิรังสตังธรรมโมธมมรรมธารจะผุาโคาะสร้างโคโหตุสามะาโควะอัตตอัฏฐะจัหิตายะจักนำเหระขัตุทัศธรรมโมสเพปีพรรม,มจาริโนวุติงสัมปาปุเนยามะธรรมเมอรเียปะเวทิเต สปะสันนาหนตูสัพเพปิปามิโนพุทธทะพุทธะาสาสะเนสัมมาทาราังปเวสันโตกาเลเทโวปวัสสัตตวุธิภาวายะสันตานางสามีทางเมตุเมทันิงมาตาปิตาจะอัตระชังนิสังรักขันติพุทธะกลงเอวังธรรมะธรรมเมนะราชาโนปะชังรักขันตูสพัพพะธาม บทที่15เทวราอุยโยชนะคาถาทุกขปัตตาสนิทุกขาพยาปัตตาสิพยาโสกปัตตาสนิโสกหุนตุสเพเวปิป,ปานิโนอิตาวาตาสามีสัมภังเมียสัมภังส,งสเพเทวานุโมนตุสภสัมปติสุทธิยาทานางังทันตุสภทายังสิลังคันตุสภทาเพราะว่านิยาตาหุานตุขันตุเทวาตาคตา,พาพาาตาสัเิพุทธาปะระปาราปเจกันจยามพัาตันจนัตเตเชนะรังพันธามิสัามปโซ บทที่16สุมังคลาคาถาโหดูทสัพพังสุมังคลาท่นดูสรัพยเทวตาสัมพุทธานุภาเวนะโสตดีหนตุนิรันต์รังโหดูทสัพพังสุมังคลาท่านดูสรัพยเทวตาสัมพธรรมานุภาเวนะโสตดีหนตุนิรันต์รังโหดูทสัพพังสุมังคลาท่นดูสรัพยเทวตาสรัพย์สังขานุภาเวนะโสตดีหนตุนิรันต์รังด้วยอนุภาพแห่งสัจจะสัจจะทิฏฐานอนุภาพแห่งความเพียรอนุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตย ด้วยการสาธายายบทสวดพระสูตรพระบาลีและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากความทุกข์ทั้งปวงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพย,ยดาทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธายายมลและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอุนวยอวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิดใจก็เศรษฐีเรียญก็เศรษฐีเหรียนไม่คู่หกแปดตลอดจงวัตถุมงคลที่ทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระบาลีจงสำเร็จศักดิ์สิทธุประการด้วยเถิด